ครับผมวันนี้ก็มาพบกับโชคกัญญาฟาร์มราชบุรีนะฮะ นี่ก็ให้หมอมาแต่งกีบนะครับ ก่อนส่งลูกค้านะครับ แต่งกีบให้สวยงามนะครับ นี่ครับ ก็ตัวนี้เป็นลูกสาววอวิกนะฮะอายุ เข้าสิบสี่เดือนนะครับ อายุเข้าสิบสี่เดือนตัวนี้นะครับ เลือด เก้าสิบสามจุดห้า ครับเชื้อดีมากๆเลยครับตัวนี้ก็ ลูกค้าได้สั่งจองเรียบที่เรียบร้อยแล้วก็ทำการแต่งกีบให้ให้วัวสวยงามก่อนส่งถึงมือลูกค้านะครับ นี่ครับ แต่งกีบโดยทีมงานมืออาชีพ ฝากกดไลค์กดแชร์กับโชคกัญญาฟาร์มราชบุรีด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกันมาเยอะๆเลยนะฮะฝากกดติดตามโชคกัญญาฟาร์มราชบุรี นะครับ โอเคครับตัวนี้ ลูกค้า ซื้อที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดติดตามโชคกัญญาฟาร์มราชบุรีด้วยนะครับ นี่ครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ